วันนี้เราจะมาเพิ่มของแต่งโต๊ะคอมเรากันนะครับ นี่ก็คือสภาพโต๊ะของเรา และนี่คือของของเรา นี่คือของของเรานะครับ ทั้งหมด 3 ชิ้นจาก 5 ชิ้นวันนี้เพิ่งมา 3 ชิ้น เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย อันแรกจะเป็นแผ่นรองเมาส์โอเครัดยางไว้ด้วย เราสั่งลายนี้เหรอวะ นี่นะครับแผ่นรองเมาส์โอเค ของชิ้นต่อมาเป็น ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะโคมไฟ โคมไฟตั้งโต๊ะนะครับ มาดูสภาพว่าน้องจะเละไหมนะ โอเคอ๋อมาอย่างนี้เลย ข้างในก็จะมีเป็นใบนะครับ ใบอย่างนี้ เห็นไหมนี่นะครับอ๋อแล้วมันจะกางได้อ๋อโอเค นี่นะครับโคมไฟ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับนี่ และสุดท้ายนะครับคีย์บอร์ดจาก Keychron ว้าว นี่เราก็จะได้ใบเสร็จจากทาง Keychron นะฮะ ถามว่าการแพ็คผมให้ก็โอเคนะก็ใช้ได้ไม่ได้แย่มาก นี่นะครับ โอ้โห Keychron B1 Pro โอเค เป็นสีขาวนะครับ จะได้ match กับโต๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอู้เขาห่อพลาสติกมาให้ด้วยอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราแกะลอกพลาสติกข้างนอกออกก่อนนะครับ นี่นะครับ Keychron B1 Pro ว้าว เปิดเข้ามาเราก็จะเห็นใบคู่มือ ว่าการเชื่อมต่ออะไรยังไงเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ตัวคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็มีไม่มีอะไรครับ มีหัวแปรง ไม่ใช่แปรงสีฟันนะครับ แปรงอะแดปเตอร์มีสาย Type C to Type C นะ มีตัวรับสัญญาณ wireless นะครับสำหรับถ้าเราจะต่อเนาะของ Keychron นี่นะครับคือคีย์บอร์ด Keychron เห็นไหมจะมีสัญลักษณ์ Keychron แล้วเราก็ดึงออกมานี่มาแล้ว คือเจ้าคีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะมีซิลิโคนยางมาให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือแบบว่าเราสามารถใส่ซิลิโคนยางแล้วก็ใช้ได้เลย หรือว่าเราจะลอกซิลิโคนยางออกอย่างเงี้ยเนี่ยนะซิลิโคนยางเขาแถมมาให้นะครับ ฟังเสียงนะครับ เงียบมากแล้วแบบน้ำหนักแบบไม่ก้องแก๊งอ่ะ ดูคุณภาพดีมากเลยอ่ะ เออดีดีชอบชอบ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมีสวิตช์เลือกว่า Mac หรือว่า PC หรือว่าเป็นบลูทูธ wireless ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดโต๊ะคอมกันเลย มาไป โอเคนะครับ และ setup ของเราตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ คีย์บอร์ด Keychron แล้วก็ โคมไฟนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 3 อย่างมีเจ้าคีย์บอร์ด Keychron แผ่นรองเมาส์ แล้วก็โคมไฟตัวนี้นี่มันจะเป็นเส้น 2 เส้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนั้น โอเค นี่ก็จะเป็น setup คร่าวๆของเรานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมไปถึง 1,000 sub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ